อนุวัตจัดให้แจ้งข่าวเปลี่ยนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท หลักเกณฑ์เงื่อนไขได้เท่าไหร่กันแน่ ฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เช่นเคย ทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติม สำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาที่สอบถามกันเข้ามานะคะ สำหรับเรื่องเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท และทุกท่านที่คอยติดตามข่าวสารนะคะ ก็อยากฟังว่าณตอนนี้ทางรัฐบาลจะแจกเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาอย่างไร ในส่วนตรงนี้นะคะก็นำข้อมูลมาฝากนะคะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งช่วงนี้นอกจากเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟสต่อไปนะคะ ของกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐที่เป็นกลุ่มผู้โชคดีแล้วนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ที่ถือว่าเป็นกลุ่มผู้โชคดี นั่นก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ที่ได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่จะได้เท่าเดิมหรือไม่นั้นนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ข้อมูลก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนำข้อมูลข่าวสารจากคุณอนุวัตจัดให้มาฝากสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณอนุวัตจัดให้ ฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่าเงินพ่อแม่พี่น้องชาวนาได้อย่างไรนะคะ
อืม ชาวนาส่วนมากบอกว่าถ้ามาลดจำนวนแบบนี้ไม่เท่ากับท่านท่านทั้งหลายกินข้าวโต๊ะหนึ่งเลยค่ะคุณลำไพอธิบายคุณลำไพอย่างนี้นะครับถ้าในประเทศนี้ต้องอุดหนุนชาวนาไร่ละพันตลอดต่อไปเนี่ย ถ้าในมุมมองของรัฐบาลเนี่ย มันก็ลำบากนะครับเพราะว่าเงินมันคือเอาเงิน งบประมาณมาช่วยฮะ เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะไม่งั้นก็ต้องอุ้มกันตลอดเวลาอุ้มไปเรื่อยๆแบบนี้ฮะ มันจะลำบากนะ ตอนนี้ก็ พันหนึ่งเหลือสิบไร่ ดีกว่าเขาไม่ให้อะไรนะครับอันนี้พูดตรงๆเพราะตอนแรกมันคือโครงการอะไรปุ๋ยคนละครึ่งไม่ใช่เหรอฮะ ปุ๋ยคนละครึ่งไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ปุ๋ยคนละครึ่งถูกยกเลิกไปแล้วก็เอาไร่ละพันกลับมาแต่ว่ามันลดจากยี่สิบไร่เหลือสิบไร่ฮะ โนอืม ส่วนใคร happy ไม่ happy อันนี้ผมไม่ทราบเพราะผมไม่ใช่รัฐบาลนะครับ แต่ท่านมองในมุมผมนะก็คือว่าถ้าจะอุ้มกันตลอดทั้งต่อไปเนี่ยก็คงจะไม่ไหวฮะ ลงทะเบียนรอบแรกไม่ทันลงทะเบียนอะไรอะครับ ถูกไหมครับ หกสิบโอนเงินวันไหน เอ่อดูคลิปได้ไหมครับ ดูคลิปใน ใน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 อนุวัต TikTok นี่แหละครับเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าได้ช่วงก่อนตรุษจีนนะครับ คือสาเหตุที่บอกว่าก่อนตรุษจีนมันอาจจะมาก่อนตรุษจีนก็ได้ครับอันนี้อธิบายแบบนี้ เนาะอธิบายแบบนี้ว่ามันอาจจะมาก่อนตรุษจีนไง ถ้าแบบไปบอกวันเป๊ะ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 อ่ะคือรัฐบาลเขาก็บอกเข้าคร่าวเข้าคร่าว ทุกคนก็ใจร้อนมากต้องวันนี้วันนู้นวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม ใครที่ถามว่ารอบสองเริ่มอายุเท่าไหร่ผมขออนุญาตไปดูคลิปอนุวัต TikTok นะครับผมขออนุญาตนะเพราะว่าผมตอบแบบนี้มาเยอะมากนะดูคลิปฟังหลายๆรอบมันจะเข้าใจได้ง่ายเลยโนโนโนทุกคนเข้าใจผมนะ เข้าใจปุ๋ยคนละครึ่งไม่มีใครเอาใช่ครับเขาก็เลยยกเลิกปุ๋ยคนละครึ่งไปแล้วไงครับตอนนี้ก็ใกล้ไร่ละพันก็กลับคืนมาแล้วไงแต่ให้แค่สิบไร่เนาะ เดี๋ยวผมลงคลิปให้นะครับยังไม่ได้ลง ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจอันไหนที่พอตอบได้ก็ตอบครับตอบไม่ได้ผมก็รู้สึกว่าเออไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่ามันตอบไปแล้วอะครับ
ก็ชัดเจนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านตามที่คุณอนุวัฒน์จัดให้ได้ชี้แจงนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทได้ สิบ ไร่นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ รอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทของพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะก็เหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาทุกๆปีที่ผ่านมาทางช่องนะคะ ก็แน่นอนนะคะ จะคอยติดตามตารางการจ่ายเงินพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่มาฝากทุกท่านเหมือนในทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ ก็คอยติดตามกันไว้ว่าจังหวัดของท่านจะได้รับเงินกันเมื่อไหร่กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นอกจากจะอัปเดตพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องที่จะเป็นกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มต่อไปที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะ บางท่านนะคะสอบถามกันเข้ามานะคะ ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้ว แต่ณตอนนี้เข้าไปเช็คนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ในขั้นตอนที่สามนะคะ มีอะไรผิดพลาดหรือไม่นั้นก็ยังไม่ทราบได้เพราะระบบยังไม่เปิดนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ก็ต้องรอระบบเปิดออกมาก่อนนะคะ ท่านยืนยันตัวตนสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ จะมีการให้ สแกนใบหน้าใหม่หรือไม่นะคะ หรือ พ่อแม่พี่น้องที่มีปัญหาผิดพลาดในการลงทะเบียนในครั้งก่อนหน้านี้นะคะ จะต้องไปลงทะเบียนใหม่พร้อมกับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือไม่ก็ต้องคอยติดตามกันค่ะ ซึ่งในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในขั้นตอนที่สามนะคะ ก็รอการประกาศผลนะคะว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็คือแน่นอนได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะคะ จะได้รับในช่วงตรุษจีนนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็คอยฟังวันกำหนดให้ลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ที่ธนาคารนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ ซึ่งคิดว่านะคะ น่าจะมาพร้อมๆกับวันประกาศผลบนแอปทางรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่มีคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุก็ฝากทุกท่านดูแลท่านด้วยนะคะ ในเรื่องการลงทะเบียน หรือใครที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแล้วต้องมีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนของท่านด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ลูกหลานดูแลเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ท่านด้วยนะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นกลุ่มตกหล่น เพราะเฟสแรกกลุ่มที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรผู้พิการนั้นก็ถือว่ายังมีกลุ่มตกหล่นเยอะเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่มีปัญหาการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน หรือบัญชีนะคะ ถูกปิดใช้งานไปนานแล้วนะคะ บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ก็ไม่สามารถโอนเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่ของท่านได้นะคะ ก็ฝากลูกหลานดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ